นับเวลาถอยหลัง สี่สิบห้า วัน Nintendo Switch สอง ลอยแพอุปกรณ์เสริม Nintendo Switch หนึ่ง คงเป็นสิ่งที่น่าเศร้าที่เหล่าเกมเมอร์ตัวเล็กตัวน้อยที่หลงไหลกับเกมอันสนุกสนานไม่ว่าจะเป็น Mario Party Zelda Tears of the Kingdom เกมเหล่านี้หากเล่นจบเป็นเกมเกมไป คงไม่ใช่ปัญหากับพื้นที่เก็บความจุของตัวเกมเหล่านี้บนตัวเครื่อง Nintendo Switch สำหรับสายดิจิตอลเป็นหลักที่ Nintendo Switch ตัวรุ่นมาตรฐาน หรือตัวรุ่น Lite ก็จะมีพื้นที่ความจุภายในให้มา สามสิบสอง กิกะไบต์ หากจะยกความจุภายในที่เพิ่มขึ้นมาหน่อยกับตัวรุ่น โอ แอล อี ดี ก็อยู่ในระดับ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ก็คงจะเอาอยู่กับตัวเกมที่โลดเล่นอยู่ในปัจจุบัน แต่ถ้าเป็นสายดองแล้วก็ ก็อาจจะเอาไม่อยู่ จึงต้องมีการเพิ่มความจุด้วยตัวการ์ด microSD ที่ทางปู่นินเองก็ให้สิทธิ์ในการเพิ่มความจุได้มากขึ้นกับตัวการ์ด microSD หลากหลายมาตรฐานความเร็ว แต่สำหรับ Nintendo Switch สอง ก็ได้เปิดเผยข้อมูลออกมาแล้วนะครับ ที่ให้ความจุพื้นที่ภายในอยู่ในระดับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ที่มากกว่าตัวรุ่นเดิมๆ เกือบ สอง เท่า เมื่อเป็นแบบนี้ทุกคนก็ต้องตาลุกวาว เพราะมันเพียงพอกับการเล่นเกมต่างๆ ของ Nintendo Switch สอง อย่างแน่นอน โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาการเพิ่มความจุด้วยเจ้าตัว micro sd card แบบเดิมๆ บนตัวเครื่อง Nintendo Switch หนึ่ง แต่อย่างใด เพราะหากดูตัวเกมระดับ Triple A ในด้านฝั่งของตัวเครื่อง Nintendo Switch ก็จะมีความจุแบบจิ๊บๆไปเลย อย่างเช่นตัวเกมภาพขั้นเทพเนื้อหาสุดเร้าใจ อย่าง Xenoblade Chronicles ในตัวภาค X Definitive Edition ก็มีความจุในระดับ สิบสามจุดห้า กิกะไบต์ The Legend of Zelda Tears of the Kingdom ก็อยู่เพียงแค่ สิบหกจุดสาม กิกะไบต์ หรือจะเอาตัวเกมที่ตัวท็อปๆในด้านของความจุสูงสุดเลย อย่าง Resident Evil Revelation ภาคที่สอง ก็จะแตะในระดับ ยี่สิบสามจุดเจ็ด กิกะไบต์ หรือจะเอาตัวเกมที่มีความจุเยอะสูงสุดอันดับหนึ่ง อย่าง เอ็น บี เอ ทู เค Kobe Bryant Edition ก็อาจจะติดตั้งบนตัว Switch หนึ่งตัวรุ่นมาตรฐานไม่ได้เลย หรือหากติดตั้งบนตัว Nintendo Switch OLED ก็อาจจะได้เพียงแค่เกมนี้เกมเดียว เพราะความจุก็อยู่ในระดับ ห้าสิบเก้าจุดสอง กิกะไบต์ ซึ่งตัวขนาดความจุตัวเกมเหล่านี้ก็ยังดูเบบีไป เพราะตัว Nintendo Switch สอง ก็ให้ความจุในการเก็บพื้นที่ของตัวเกมต่างๆ มากสูงถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ หรือจะเป็นตัวเกมที่เป็นเวอร์ชั่นของ Nintendo Switch สอง เลย อย่างตัวเกม Mario Kart ภาค World ก็มีความจุเพียง ยี่สิบสามจุดสี่ กิกะไบต์ มันก็เหมือนเป็นการตอกย้ำว่าแทบจะไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องใช้พื้นที่เก็บความจุเพิ่มเติมแต่อย่างใด แต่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 พวกคุณลืมไปหรือไม่ว่า Nintendo Switch สอง มีตัวขุมพลังในการประมวล ผล
However you like to play.
ที่สูงมากกว่า ตัวรุ่นแรกพอตัว
Use the dock to
ทำให้ ขีดจำกัดในการเล่นเกมระดับ Triple A ได้สูงมากขึ้นเป็นเงาตามตัว และตัวขุมพลังนี้มันก็มาด้วยการแสดงภาพที่คมชัดมากขึ้น สังเกตได้จากตัวเกมเวอร์ชั่นเดิมที่สามารถอัปเกรดมาสู่เวอร์ชัน Switch สอง ได้ ก็จะมีการร้องขอความจุเพิ่มเติมในการติดตั้งเพิ่ม เช่นตัวอัปเกรดของตัว The Legend of Zelda Breath of the Wild สำหรับ Nintendo Switch สอง ก็จะต้องขอพื้นที่เพิ่มอีก เก้าจุดเจ็ด กิกะไบต์ เมื่อบวกกับตัวไฟล์ดั้งเดิมที่เคยโหลดเล่นบน Nintendo Switch หนึ่ง ก็จะโดนใช้ไปแล้ว สิบสี่จุดสี่ กิกะไบต์ รวมๆไปก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ในระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และไม่ได้มีแค่ตัวเกมนี้เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะต้องมีการขอพื้นที่ความจุในการเก็บข้อมูลตัวเกมมากขึ้น และอย่าลืมกับตัวเกมระดับ Triple A อย่างค่าย Third Party ที่จะยกขโยงเข้ามาตามอีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัว Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ที่ต้องใช้พื้นที่ต่ำๆก็ระดับ หกสิบ กิกะไบต์ หรือจะเป็น Street Fighter ภาคที่ หก ก็อยู่ในระดับน้องๆ ห้าสิบ กิกะไบต์ ซึ่งความจุที่ใช้ในตัวระดับนี้ก็เทียบเคียงเท่าๆกับตัวเวอร์ชั่นของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอื่นๆ อย่าง PlayStation ห้า และ Xbox Series และเหล่าแฟนๆสาวกปูนินที่ได้เป็นเจ้าของ Switch สอง ก็คงจะเห็นตัวเกมที่มีความจุแตะระดับ หนึ่งร้อย กิกะไบต์ ได้อย่างแน่นอน ซึ่งเมื่อหันมามองตัวความจุภายในที่ Nintendo Switch สอง ให้มาเพียง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มันดูแล้วก็คงจะไม่เพียงพออย่างแน่นอน จึงอาจต้องใช้ตัวช่วยในการเสริมความจุ อย่างเจ้าตัว microsd card กลับเข้ามาอีกเหมือนเดิม ดังที่เคยใช้บนตัว Nintendo Switch หนึ่ง แต่แต่แต่เชื่อได้เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าเจ้าตัว microsd card ที่เพื่อนๆทุกคนที่ใช้งานอยู่บน Nintendo Switch หนึ่ง เวลานี้คงไม่สามารถที่จะนำมาใช้กับ Nintendo Switch สอง ได้อย่างแน่นอน เพราะทางปูนินเขาบอกไว้แล้วนะครับ ว่า Switch สอง ต้องใช้มาตรฐานของตัว microsd card ที่เป็นมาตรฐานใหม่กับคำว่า Express อยู่ด้วย แม้แต่ตัว microsd card ของ SanDisk ระดับแดงทอง ระดับความจุ หนึ่ง เทราไบต์ ที่ราคาน้องๆระดับ สามพัน บาทก็ไม่ได้ไปต่อ เมื่อมาดูข้อมูลราคา microsd card มาตรฐานใหม่ที่ทางปูนิน request มาสำหรับการใช้บนตัว Nintendo Switch สอง สำหรับคนที่อยู่สายกล้องยังบอกว่าต้องร้องจากกับตัวราคา อย่างของตัวแบรนด์ SanDisk ความจุเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ก็ล่อไป สี่สิบเก้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ หรือเกือบจะ สองพัน บาทแล้ว ส่วนความจุระดับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ก็ราคาขยับขึ้นมาในระดับ สามพัน บาท ขอย้ำนะครับว่านี่คือความจุเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ หากเทียบกับตัวการ์ดแบบเดิมๆที่ใช้บน Switch หนึ่ง ในราคาที่จ่ายไประดับนี้ก็จะได้ความจุระดับ หนึ่ง เทราไบต์ไปแล้ว แต่ตัวราคาที่สูงมันก็ต้องได้มากับความเร็วที่สูงเกินเท่าตัว เพราะตัวมาตรฐานใหม่ อี เอ็กซ์ ตัวนี้ที่มันทำให้ความเร็วในทางฝั่ง พี ซี กับคนที่ใช้ เอส เอส ดี แบบ SATA ต้องอายกันเลยทีเดียว เพราะความเร็วในการอ่านและเขียน อยู่ในระดับการเขียนความเร็วสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ เมกะไบต์ ความเร็วในการอ่านสูงถึง แปดร้อยแปดสิบ เมกะไบต์ ของตัว SanDisk รุ่นนี้ ดูแล้วมันก็คงจะสูงไปหน่อยใช่ไหมครับ และการที่จะได้เครื่องหมาย อี เอ็กซ์ หรือว่า Express ตัวนี้มา มันก็จะมีช่วงของค่าการทำความเร็วการอ่านและเขียนได้ที่หลากหลาย เช่นตัวภาพนี้นะครับ จะเห็นได้เลยว่า micro sd card หรือจะเป็น เอส ดี card ของ SanDisk ตัวที่ผมยกตัวอย่างมา ความเร็วในการอ่านเขียนนั้นก็อยู่ในระดับตัวท็อปๆเลยทีเดียว เมื่อมาถึงตรงนี้เพื่อนๆนึกถึงอะไรไหม กับตัวเหตุการณ์ที่เหมือนจะเป็นเดจาวู นั่นก็คือเคสของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า ที่หากจะต้องเพิ่มความจุเพิ่มเติม ทาง Sony หรือ PlayStation ก็จะมีการร้องขอกับตัวมาตรฐาน เอส เอส ดี ที่เป็นตัวเวอร์ชัน พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ แถมต้องมีความเร็วในการอ่านอยู่ในระดับ ห้าพันห้าร้อย เมกะไบต์ แต่ผมเองก็เคยทำคลิปไปแล้วว่าความเร็วในการอ่านเขียนที่ต่ำกว่านี้ ก็สามารถใช้งานบน พี เอส ไฟว์ ได้เช่นกัน แต่ขอเพียงให้ เอส เอส ดี ตัวนั้นรองรับกับตัวมาตรฐาน พี ซี ไอ Express สี่ ก็ได้เหมือนกัน แต่อาจจะมีบางช่วงเวลาที่บางตัวเกมอาจจะมีการเข้าถึงข้อมูลที่ซับซ้อน ความเร็วก็อาจจะ drop หรือตกไปบ้าง แต่ก็ยังรับได้ เพราะด้วยตัวราคาที่ถูกกว่าตัว เอส เอส ดี ที่มีความเร็วในการอ่านอยู่ระดับ ห้าพันห้าร้อย เมกะไบต์ กับในช่วงแรกที่เครื่อง พี เอส ไฟว์ ออกวางจำหน่าย ดังนั้นเหมือนทาง Nintendo Switch สอง ก็จะเป็นเช่นนั้น เพราะตัวราคาการ์ดที่เป็นแบบ Official ของทางปู่นินที่ขายใน store กับมีราคาที่ถูกกว่าเล็กน้อย แต่ไม่ได้บอกในเรื่องของตัวสเปคความเร็วการอ่านและเขียนไว้ มีการกำกับไว้ว่ามันรองรับกับมาตรฐาน อี เอ็กซ์ แล้ว มันจึงทำให้ผมค่อนข้างเชื่อได้เลยนะครับว่าการ์ดเหล่านี้จะมีความเร็วการอ่านและเขียนที่ลดหลั่นลงไป อย่างเช่นตัวการ์ดนี้ที่ขายในของทางออสเตรเลีย ก็มีการเปิด Pre-order ไว้ที่ เจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ออสเตรเลีย เมื่อแปลงเป็น ยู เอส ดี ก็ตกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ก็เรียกว่าประหยัดลงไปได้เกือบ ยี่สิบ ดอลลาร์ กับตัวความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ก็ถือว่าเป็นอีก choice หนึ่งที่น่าสนใจ ในการเลือกซื้อ micro sd card ที่จะใช้งานบนตัว Nintendo Switch สอง แต่ท้ายนี้ผมขอบอกไว้เลยนะครับ ถ้าหากไม่รีบและต้องการของดีๆ ก็รอให้ Nintendo Switch สอง ออกวางจำหน่ายไปได้สักระยะ เดี๋ยวก็จะเกิดการแข่งขันเกิดขึ้น จนหลายๆแบรนด์ก็พร้อมที่จะเข้ามาห้ำหั่นราคากัน พร้อมกับตัว speed ความเร็วการอ่านและเขียนที่สูงขึ้น เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นแล้วกับบนตัวเครื่อง PlayStation ห้า เดี๋ยวจะหาว่าทาง aconztv ไม่เตือน กับในวันที่ซื้อ micro sd card มาตรฐาน อี เอ็กซ์ ความจุระดับ หนึ่ง เทราไบต์ ไม่ถึง สามพัน บาท แต่ตอนนี้ถ้าหากซื้อมาใช้งานเลย ก็คงจะได้ความจุไม่เกิน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และพบกันใหม่ในตัวคลิปนับถอยหลัง เหลืออีก สี่สิบสี่ วันกับวันวางจำหน่าย Nintendo Switch สอง กับในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ